ปารีณาลั่นนะครับ ขอสวยสไตล์ BLACKPINK นะครับ โพสต์รูปเซลฟี่ ผมตรงสวยมาประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะครับ นางสาวปารีณาไกรคุปต์นะครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ สสจังหวัดราชบุรีนะครับพรรคพลังประชารัฐนะครับ โพสต์รูปถ่ายตัวเองนะครับ ลงเซลฟี่นะครับ เมื่อวันที่ 2 กันยายนนี้นะครับ ซึ่งมีผมยาวตรงนะครับ ปิดหน้าผากครึ่งส่วนนะครับ ที่ระบุในวงสไตล์เกิร์ลกรุ๊ปนั่นคือวง BLACKPINK นั่นเองนะครับ แล้วก็เจ้าตัวเนี่ยก็เขียนแคปชั่นว่านะครับ วันนี้ปารีณา BLACKPINK นะครับมาประชุมสภาค่ะ แน่ทรงแบบนี้คล้ายๆใครเอ่ยนะครับ ก็อยากจะมีหน้าม้ากับเขาเหมือนกันนะครับสำหรับปารีณาไกรคุปต์นะครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าวง BLACKPINK นะครับจะมีอิทธิพลไปถึงสสปารีณาไกรคุปต์นะครับคราวที่แล้วเนี่ยก็นึกว่าเต้นเอากระแสนะครับเพลงสวลานะครับแต่คราวนี้เนี่ยถึงกระตัดผมทรงหน้าม้าเลยทีเดียวนะครับพร้อมกับขึ้นแคปชั่นใน Facebook นะครับว่าวันนี้ปารีณา BLACKPINK มาประชุมสภาค่ะแหมโดนตกหรือเปล่าเนี่ยไม่น่าเชื่อเลยนะว่าจะตกคนได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆนะครับ คลิปนี้นะครับของงดการเมืองนะครับเป็นการโพสต์ขำๆนะไม่เอาการเมืองและก็ไม่เอาดราม่านะ BLACKPINK เนี่ยเข้าไปถึงทุกเพศทุกวัยจริงๆนะและก็ตอนนี้ก็ลามไปถึงราชบุรีแล้วนะครับไม่ทราบว่าสสปารีณาไกรคุปต์เนี่ยได้ฟัง MV ใหม่ของ BLACKPINK หรือยังนะ Ice Cream นะ ก็ก่อนจบคลิปนะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับและมีความคิดเห็นอย่างไรก็มาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับ